สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางช่อง MANGO TV ก็ได้ออนแอร์ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ พลิกชะตาองค์หญิงกำมะลอเป็นตอนแรกในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ หรือก็คือในวันนี้นี่เอง ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างนางเอกสาวหูเหลียนซินจากซีรีส์บุปผาปฏิวัติ และก็พระเอกหนุ่มหลัวอี้โจวจากซีรีส์รักจากอนาคต แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบซีรีส์แนวรักเบาสมองก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง MANGO TV ซีรีส์พลิกชะตาองค์หญิงกำมะลอหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า returning perl ก็ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อฮ่วนจูเก๋อเกอหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อองค์หญิงกำมะลอเวอร์ชั่นดั้งเดิมของนักเขียนฉงเหยา โดยซีรีส์ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นางเอกทะลุมิติเข้าไปในนิยาย โดยนางเอกหูเหลียนซินก็จะมารับบทเป็นหลินซุยซุย ดาราสาวมาดมั่นที่ดันทะลุมิติเข้าไปในนิยายเรื่ององค์หญิงกำมะลอ ส่วนพระเอกหลัวอี้โจวก็จะมารับบทเป็นองค์ชายจิงหยวน บุตรชายของจักรพรรดิคังซี ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณซุนเจียหยาง ซึ่งตัวคุณซุนเจียหยางเนี่ยเขาก็เริ่มงานจากการกำกับซีรีส์ออนไลน์บนเว็บไซต์ โดยก็มีผลงานเด่นๆ เช่น Bright Eye หรือ Secret Crossing Spring Flower ก่อนที่จะมาเปิดตัวในฐานะผู้กำกับซีรีส์เต็มตัวจากเรื่องสามผู้กล้าลุยฝ่าแม่น้ำลับในปี สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์พลิกชะตาองค์หญิงกำมะลอก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สามสิบ ตอนจบ ล่าสุดก็ออนแอร์ให้รับชมแล้วจำนวน สี่ ตอน โดยได้ฟรีจำนวน หนึ่ง ตอนที่เหลือก็ยังเป็นแบบ วี ไอ พี แฟนๆที่สนใจก็เข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บน MANGO TV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์พลิกชะตาองค์หญิงกำมะลอ ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของหลินสุยสุยรับบทโดยหูเหลียนซิน ซึ่งเธอก็เป็นดาราสาวที่มาดมั่น วันหนึ่งทางผู้กำกับก็ได้เชิญเธอไปพูดคุยเกี่ยวกับละครเรื่ององค์หญิงกำมะลอ โดยผู้กำกับวางบทจะให้เธอมาเล่นเป็นสาวใช้ของเสี่ยวกวานจือนางเอกของเรื่อง แต่ด้วยความเอาแต่ใจของเธอ เธอก็แก้บทผู้กำกับจนเละเทะ หลังจากเขียนบทเองจนสมใจอยากแล้ว เธอก็เดินเฉิดฉายกลับออกไป แต่ระหว่างทางเดินกลับไปสะดุดสายไฟ ทำให้โคมไฟสปอตไลท์หล่นมาจะทับเธอ แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น ปรากฏว่าเธอก็ทะลุมิติเข้ามาในนิยายเรื่ององค์หญิงกำมะลอ และก็ถูกลากตัวมาสอบสวน โดยองค์ชายจิ่งหยวนรับบทโดยหลัวอี้โจว ราชบุตรของฮ่องเต้คังซี ขณะที่เธอกำลังงงงวยอยู่นั้น ก็ถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าองครักษ์ และก็ทำให้องค์หญิงเสี่ยวกวานจื่อหายตัวไป หลังจากที่ตั้งสติได้ เธอก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การถ่ายทำละคร แต่เธอนั้นทะลุมิติเข้ามาในนิยายจริงๆ ในขณะนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นในหัวของเธอ โดยเสียงนั้นบอกว่า ขณะนี้เนื้อเรื่องของนิยายนั้นปั่นป่วนไปหมด เพราะเธอดันไปแก้บทนิยายดั้งเดิม ฉะนั้นหากเธอต้องการจะกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง ต้องทำให้เส้นเรื่องนิยายกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพื่อที่จะเอาชีวิตรอด หลินสุยสุยจำเป็นจะต้องหาที่พึ่งพิง เป้าหมายแรกก็คือองค์ชายจิงหยวน ผู้ที่เฉลียวฉลาด แต่มักทำท่าเย็นชา เป้าหมายที่สองก็ต้องติดตามหาตัวนางเอกของเรื่องที่หายตัวไปให้ได้ หลินสุยสุยจะสามารถใช้ทักษะการแสดงเอาชนะใจองค์ชายจิงหยวนได้อย่างไร เธอจะใช้ความรู้ในบทละครดั้งเดิมมาแก้ไขสถานการณ์อย่างไร ก็ต้องรอไปติดตามชมกันต่อในซีรีส์พลิกชะตาองค์หญิงกำมะลอ ออนแอร์แล้ววันนี้บน MANGO TV โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์พลิกชะตาองค์หญิงกำมะลอ หรือ returning perl พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ